Intro มาเลย สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับเกม Goose Goose Duck อีกแล้ว วันนี้ Nutpinto เล่นเป็นแล้วหลังจากที่บาดเจ็บทางจิตใจมาในคลิปที่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง แปด คนทั้ง เก้า คนที่อยู่ตรงนี้ที่ทำให้พี่ Nutpinto กลายเป็นห่านที่กล้านโลกขึ้นมา วันนี้สัญญาว่าจะเอาคืนทุกคนให้สาสมทำไมเงียบกันหมดเลย
ก็พี่พูดอยู่อ่ะ
โดยเฉพาะมึง
ผู้ใหญ่พูดอยู่ต้องเงียบไง
ดูว่าพี่จะชนะไหมวันนี้พี่จะ
พี่นัทต้องโดนเอาคืนพี่นัทต้องโดนเอาคืน
เนี่ยวันนี้แม่งก็หมายหัวกูอีกแล้วอีสัตว์กูไม่น่าพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวกู
พี่ต้องโดนค่ะ พี่ต้องโดนค่ะพี่ต้องโดนค่ะพี่ต้องโดนค่ะ
เป็ดเหลืองมันอร่อยไงใครๆก็อยากกิน มามากูกูพร้อมที่จะทำร้ายใครก็ที่ทำร้ายกูก็คือผมโดนหมายหัวแล้วแน่ๆนะครับคลิปนี้เนี่ยฆาตกรเนี่ยยังไงก็ต้องวิ่งมาหาก่อนแต่ถ้ามันวิ่งเข้ามาผมจะซัดก่อนเลย เฮ้ย อะไรวะ
เออมีใครเป็นนักสืบไหมอ่ะ
มีใครพูดไม่ได้ก่อน
มีใครเป็นนักสืบเปล่า
ฮัลโหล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 
ไม่ตอนเมื่อกี้ตอนแรกอยู่กับวาฟเฟิลแล้วแล้วก็เดินมาเจอสีเขียวๆที่อยู่หน้าศพแล้วรี
เออพูดได้
สีเขียวก็ยังไม่ report ก่อนแล้วก็เลยฉันขอชันสูตรก่อน
เขียวไหนวะมีเขียวขี้ม้ากับเขียวธรรมดา
คือคิงเดินมาแล้วคิงคิงเห็น
เขียวขี้ม้าเขียวขี้ม้าเขียวขี้ม้า
มีสองเขียวสองเขียว
คิงเห็นแชมป์กับพี่อาร์ตอะเขายืนลุมศพกันอยู่แล้วคิงก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่ทำอะไรกันวะ
ก็บอกว่ากูแปลชานาสูตรนี่
แล้วชันสูตรว่าไง
ชนะสูตรว่าคนที่ตายคือนักนักสืบก็แค่นั้นแหละก็รู้แค่นั้นแหละ
แล้วก่อนเจอศพ
ก่อนเจอศพอะตอนแรกผมเดินมาก็ตอนแรกที่เดินมาเจอก่อนเจอศพอะเจอเป็ดเขียวขี้ม้าอยู่ใกล้ๆศพแต่เขาไม่
มีใครเดินเจอพี่แบงค์
report และไอ้คิงก็เดินเข้ามาพอดีก็เลยชันสูตรเสร็จพอดี
อืมอืม
อันเน่
ก็โดนเป่ากลางโต๊ะหรอก
เออ
คุณอาร์ตโดนซะงั้น
เฮ้ย โดนโยนเข้าไปว่ะ
กูไม่ได้โหวตอาร์ตนะ
โดนขัง
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นคนที่เป็นน่ะตอนนี้สงสัยก็คือโต๊ดกับฟุกนะ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้ฟุกไงกูว่าแล้ว
เจอศพพี่นัทตอนซ่อมไฟ
คนไปที่ห้องใช่
ไอ้ฟุกไงโหวตเลย
เจอกับพี่โต๊ด
ห้องไฟไหม้
อยู่ไหนกัน
ทีนี้มีใครอยู่ด้วยกันก่อนไหม
ตรงไหนอ่ะ
อ๋อแต่อาร์ตแตกแล้วนี่ว่าอาร์ตเป็นจริงด้วย
ผมหลงทาง
ตรงที่ซ่อมไฟ
อยู่กับคุณอาร์ตคุณอาร์ตอยู่ในห้องขังคุณอยู่หน้าห้องขัง
ฟุกอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ฟุก
ผมหลงทางผมไม่รู้
หลง
พี่ฟุก
แมป
ทาง
มันรู้แมปควันเต็มหมดเลย
มีควันควันใช่ไหม
เออถ้ามีควันก็คือมึงเป็น
ควันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอฟิวอยู่ไหน
ควันควันห้องเดียวใช่ไหม
ไม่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 มันเป็นทาง
เอ้ยเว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 ้ยวัฟเฟิลทวงความยุติธรรมให้พี่เร็วจัดเลยโหวตเลย
วอฟเฟิลใส่ใครวะ
เหี้ยเอ้ย
ว่าแล้ว
ขอพระทำโทษมันอย่างหนักด้วยเทอญ
น่าจะกด น่าจะกดกระทืบมึงก่อนเพราะกูจะฆ่ามึงได้แล้ว กดไม่ทันนี่ อย่ามันเนียนว่ะคุณอาร์ตไอแชมป์มึงต้องเชื่อในสันนิษฐานแรกของมึงถูกแล้ว
ไหนก็ไหนๆแล้วก็ปาดคอเลยละกัน
ชนะเกมเนี่ย นั่นไง
อืมจบ
เอ้า
ไอ้คิงชนะเปล่าใครชนะ
พี่ลาบ ว่าแล้ว
ไงจริงด้วย
เออไอคิง
คิงแม่งซื้อใจไอ้สัสนั่นไงพี่อาพี่อาจริงด้วย
เฮ้ย
นกพิราบชนะว่ะ
พี่อาร์ตจะเดินออกมา
คราวหน้ากูจะ
โถอุตส่าห์พุกพี่ฟุกได้
กระทืบมึงก่อนไอ้ฟุกไอ้ฟุกมันเห็นชื่อกูมันก็คันนิ้วตายหาแล้ว
เหี้ยอะไรเชี่ยว
พี่ฟุกไม่เนียน
เป็ดเหลืองกินที่ไหนก็อร่อยว่ะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ฟุกถ้ามึงตายก็ให้รู้เลยว่ากูเป็นฆาตกร มึงโดนกูแน่ไอ้ฟุก
โอ้พี่นัทเป็นไรพี่
เขาบอกกันได้เหรอวะกูไม่อยากรับรู้เรื่องของใครทั้งนั้น
พี่จะฆ่าผมป่ะพี่จะฆ่าผมป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมต้องมาแอบถามกันมุบมิบมุบมิบด้วยวะ
ฆ่าผมสิฆ่าผมเลย
ไอ้เหี้ยพี่นัทมาวิ่งหนีแล้ว
จะหนีไปไหนฟุก
เปียกเกา
ศพรายแรกของเรา
ถ้ามึงตายก็ให้รู้เลยว่ากูเป็นฆาตกร ใช้ประโยชน์จากเรื่องที่พี่ทะเลาะกับฟุกเมื่อกี้เหรอ
ใช่พี่นัทบอกว่าอะไรพี่นัทบอกว่าถ้าฟุกตายอ่ะคือพี่นัทใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้กูพูด
ได้
มีคนใช้ประโยชน์จาก story ของกูเมื่อกี้เหรอวะเดี๋ยวก่อนมึงไม่ปูกูเลยเหรอเมื่อกี้กูอยู่ตั้งหลายคน
ไม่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 
พี่นัทอยู่ขวาสุดอะแล้วผมเดินออกมาจากห้องแล้วก็เดินลงมานิดนึงมัน report เองอะคนสุดท้ายที่สวนกับผมก่อนเจอศพก็คือพี่นัทแต่ว่าไม่รู้ใช่เปล่า
กูมาจากข้างบนนะบนแล้วลงมาขวานะอ่ะโหวตก็โหวตอ่ะ
ไม่ผมข้าม
แต่กูจะโหวตคนที่โหวตกู
ข้ามนะ
มึงจะฆ่ากูเหรอ
skip
มีคนฆ่ากูเอ้าโดนมาเนี่ย
ยังยังยัง
ตายซะหน่อยพี่
มีคนจะฆ่ากู <laughs> ใครขังกูใครขังกู
คิงคิงคิง
ช่วยด้วย
เดี๋ยวหนูโดนล่าซื้อไปค่ะ
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูตายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้นั้น
โอ้ยพวกนี้แม่งรวมหัวกันโคตรเหี้ยเลย อย่างแย่
พี่โดนอะไรอ่ะ
โดนในนี่ไงสารเตี้ยไง
กำลังจะมีคนชนะสูตร
พี่นัทแตก
เอาเอาทำไมพี่นัทแตกอ่ะ
อ้าว
skip skip
โต๊ดเป็นไร
เป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ป้องกันตัว
แบงค์พี่แบงค์เป็นไร
เป็น
คิงเป็นไร
ที่มีปืน
ทำไมพี่นัทตาย
มีปืนว่ะ
เมื่อกี้ตัวป้องกันตัวมากันสามคนอยู่ดีพี่นัทก็วิ่งมาตัวตกใจก็เลยลั่นปืนลั่นใส่พี่นัทตาย
น่าจะให้พี่อาร์ตชันสูตรก่อน
คนชั่วว่ะ
ชันสูตรป่ะชันสูตรทันป่ะ
ใช่ ไม่ทัน
เป็นอะไร
กดแล้ว
พี่นัทเป็นอะไร
ไม่ทันขึ้น
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะถ้ามัวซั่วต้องเจออย่างงี้ขอบใจมากเว้ยคิงที่ยางแค้นให้กู
พี่คิงครับ
ไอ้คิงอยู่ไหน
แคนาดา
แคนาดาจริงป่ะ
มีคนไอ้คิงแม่งเนียนว่ะแม่งแซก
กูเสร็จแล้วใครยังไม่เสร็จ
โต๊ดฝาก ด้วย เออน่าจะพี่แบงค์มั้งแคนาเดียนเพราะพี่แบงค์โดนเป่ายิงอะ
ไม่รู้โหวตมึง
ใช่
ว้าจบซะแล้ว
โหวตไม่ทัน
ไม่ทัน
รอบหน้า
ใครโหวตผมอะ
แสดงว่ามันยังมีเป็ดเหลือนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฟุก
ฆาตกรสอง
เหรอ
ฮัลโหลฟุก
ฮัลโหล
กูฆ่ามึงได้ก็พอใจแล้ว คิงมึงเชือดเลยฆ่าให้หมดไอ้พวกคนชั่วฆ่ามันเลยช่างแม่งฆ่ามัน ไว้ลายหน่อยดิวะ แม่งใช้อำนาจมืดพวกคนชั่ว
วิ่งมาเขากำลังแบบเขากำลังจะบอกโลกันอยู่นิดนึงก็จะได้บอกแล้ว
อ้าวก็บอกไปดิอยู่ทั้งหลายคนจะกลัวอะไรอ่ะพวกคุณน่ะมันใช้มันใช้พวกสารเตี้ยพวกอำนาจหมู่ ไม่ฟังความเห็นคนอื่นคุณมันเป็นคอมมิวนิสต์ผมวิ่งเข้ามาผมตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพวกคุณก็ฆ่าผมพวกคุณมันโรคจิต อย่างน้อยก็คิวไอ้ฟุกนะ เอาคืนมันก่อนวะนี่มันเป็นส่วนตัวว่ะ personal โต๊ดไปเว้ยคิงสู้เขาเว้ย พาให้โต๊ดเป็นฆาตกรเลยเร็ว ฆ่าต่อหน้าแล้วไม่มีใครแบบว่าสนใจเลยนะ คนชั่ว
เออ เขาจะปกพวกไงจริงๆแล้วน่าวิ่งไปสวยนะแบบว่า
จริงเมื่อกี้ถ้าเป็นกูกูเข้าไปเมื่อกี้กูเข้าไปเชือดเลย
จริง
ยืนซ้อนกันสี่ตัวกูเชือด จึ๊กหนึ่งก่อน
กูเชื่อมึงไว้ฟิล
อะไรเนี่ยมึงมาจิ้มกูทำไมเนี่ยฮะ
เพราะว่าทุกคนอ่ะมี role หมดแล้วมึงบอกว่ามึงเป็น Canadian แต่พี่แบงค์โดนผ่ากลางกลางที่ทำงานมันเป็นไปไม่ได้
มึงไม่ตอแหลกันมึงก็คิดว่าตอแหลบ้างปะ
กูเลยสงสัยตรงเนี้ย
ไอ้คิงไม่เถียงนะปล่อยเถอะคิง
Canadian จริงหรือเปล่า
โกรธกูทำไมฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวรู้กัน
มึงมันนิสัยไม่ดีมึงมันคนร้าย
ใช่หรอ
ความร้ายตัวจริง นั่นแหละใช่
ชัดเจน ชัดเจน ฆ่าโต๊ะไปอีกหนึ่ง
ไม่
ว่าแล้ว ตัวพี่โต sense ดีว่ะ
sense ดีเหรอ
กูดิ sense ดี
ตาหน้าระวังจะแตกไม่รู้ตัวว่ะ
พี่โต sense ดีอะฆ่าก่อนดีมาก
เออโต๊ดโต๊ดโต๊ดแม่งยิงพี่นัทเฉยเลยว่ะ
กูเดิน
ลุมไงลุมประนาม
เออมันลุมคนพวกเนี้ยตาหน้ากูส่วนตัวกูไล่ฆ่าทุกคนเลยต่อให้กูเป็นสารเตี้ยกูจะกระทืบ ให้หมดกูจะกระทืบให้หมดเลยใช้ความแค้นส่วนตัวกูจะฆ่าคนดีให้หมดต่อให้กูเป็นคนดีมึงต้องตายตายกันให้หมดไอ้ฟุก
โอเคแล้วผมว่า
นกพิราบชนะแล้วล่ะ เย่
ช่างกลเหรอพี่นัท
อะไรช่างกลอะไรดูโฟคิงเยอะไปเหรอ
ช่องแอร์
ดูโฟคิงเยอะไปเปล่า กำลังฟักคือระวังมือสังหารเว้ยพวกเรา
มาจากแคนาดา
มึงเป็นไร
มาจากแคนาดา
แตกไปกี่คนแล้วเนี่ยไม่คิดจะกดกันหน่อยวะ กดปุ่มตรงไหนเนี่ย
พี่นัทใจเย็นพี่
กดปุ่มเรียกก่อน
พี่ตรงมานี่ตรงมานี่ตายตายตายนี่เออนี่นี่กดเลย
เย้ทุกคนยังรอด
มั่ว
เผื่อว่ามีนกพิราบไง
ดีทำดีแล้วพี่
ไม่แต่นกพิราบอ่ะต้องต้องในหนึ่งรอบอ่ะหรือว่ามันสะสมไปแล้วหรือยังไง
ใช่ในหนึ่งรอบ
สะสมไม่ได้
ในหนึ่งรอบ
หนึ่งปุ่มหนึ่งการเล่น
โอ้ถ้าสะสม
หนึ่งหนึ่ง report นะพี่หนึ่ง report
พี่นัทเป็นนกพิราบเหรอ
เป็นนกพิราบกูจะกดทำเพื่อฆาตกรมาจากแคนาดาปะวะฟิล
ฟิวไม่ได้เป็นฟิวพูดให้คุณได้ว่าคุณไม่ได้เป็นเพราะถ้าคุณเป็นคุณจะฆ่าฟิวแล้วเมื่อกี้นี้
ทำไมก็เกิดอารมณ์ดีไม่อยากฆ่าขึ้นมาปกติคุณก็จิ้มมั่วอยู่แล้วจิ้มพี่เลยสิอ่ะอย่างเงียบเดี๋ยววะ ฆาตกรแม่งเงียบหมดแล้วเพราะว่ามันรอให้เราทะเลาะกันไงฟิลคุณไม่ชวนพี่ทะเลาะเลยตอนนี้แปลว่าเราสองคนปลอดภัยแล้วล่ะไปหาคนอื่นพี่รู้จักธรรมชาติของฟิลดีตอนนี้เราต้องไปด้วยกันฟิลแต่พี่มีความแค้นส่วนตัวกับโต๊ดอยู่มันฆ่าพี่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรโดนไล่เหรอ
พี่ล่าเปล่า
ไปเดี๋ยวจะไปด้วยกันไม่ใช่เหรอคุณจะไปไหนอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
พี่แบงค์อยู่ใกล้สำข้อสุดท้ายครับ
ทำไมทำไมแชมป์เดินสู่พี่นัทแล้วแชมป์ตัวแตกอ่ะแต่แชมป์เป็นสารเตี้ย
อ๋อเหรอ
อะไรทำไมถึงรู้ว่าแชมป์เป็นสารเตี้ย
ผมเป็นหมอพรทิพย์
หมอพรทิพย์เป็นฆาตกรได้ด้วยวะ
เชียวใช่เหรอ
เดินมาแล้วพี่นัทก็แล้วแชมป์ก็ตัวแตกแตกไป
ใครเดินมานะ
ยืนดูผมก็เลยกดชันสูตรแม่งเลย
ใครเดินมาแล้วตัวแตกนะ
ไม่ใช่นะ
เอ้าไม่ใช่พี่นัทเหรอที่เดินสวนผมอ่ะ
แปลว่ามีคนแปลงเปล่ามีคนแปลงร่างเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวปลอมเหรอ
ผมตอบฟุกครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ผมตอบฟุกครับผม bye bye ฟุกมึงไปออกไปอวกาศเลยไปมึงไปคุยกับหลุมดำนู่น
ว่าให้แชมป์ยิงไงฟุก
นี่
ชัดเจน ชัดเจน
มึงไปคุยกับ
เกินไป
ชัดเจน
ไปคุยกับหลุมดำไส้ฟุก
พาพี่แบงค์เหงา
อ๋อเหรอ วัฟเฟิลวะวัฟเฟิลเดินตามอาร์ตครับ ฟิล ไอ้โต๊ด วัฟเฟิลมาคนเดียวอาร์ตยังอยู่ นี่เราเป็นสายรปภวะแต่ผมสงสัยวัฟเฟิลวัฟเฟิลตอนนี้นะไม่วัฟเฟิลก็โต๊ด แต่แม่งเดินเกาะกันหมดเลยไงตอนเนี้ย ฆาตกรคงแบบว่าพยายามคิวไม่ได้หรอก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดินตามกันแจเลย ด้วยนิสัยแล้วคือถ้าไอ้คิงไม่ได้เป็นอ่ะมันมันจะเดินตามแน่นอน
ก็ยังอยู่นี่
นี่ไงยังอยู่
อะไรครับผม
พี่นัทหายไปไหน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมผมเอาตัวรอดได้ฮะผมดูฆาตกรอยู่ฮะว่าเขาทำอะไรกันเขาก็แฝงอยู่ในกลุ่มพวกคุณนั่นแหละครับเอ้ยอย่างเงียบกันหมดดิชวนคุยอยู่เนี่ย
คิดอยู่
แสดงว่าพี่นัทเป็นช่างกลนะเด็
ผมไม่ใช่โฟคิงครับผมแล้วช่างกลมาทำอะไรได้
พูดท่อไง
ตอนนี้ฆาตกร นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ
ไอ้ยา
อุกอาจอีกแล้ว
ครับ
อาจกลางโต๊ะ
ตอบคิงครับผมเออไม่โต๊ดก็คิงคือตอนแรกพี่สงสัยวัฟเฟิลกับโต๊ด ตอบโต๊ดดีกว่าแต่กูกดคิงไปแล้วทำไงดี bye bye โต๊ด
ใช่แล้วมันจะมี role แรกอะหนูแล้วก็
อ้าว
ก็เดินกับฟิวไง
เฮ้ย
ไอ้คิงตาย
จริงโชคดี
ไอ้โต๊ดทุกคนโหวตโต๊ดเร็ว
โต๊ะหาโต๊ะหาโต๊ะหาโต๊ะ
โต๊ะก็อยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ นี่ไง
bye bye โต๊ด
บ๊ายบาย
ไปหลุมดำซะ
ไอ้แค่
คิงกูขอโทษกูกดผิดเมื่อกี้นี้กูรู้ว่ามึงได้ยินกูคิงกูรู้ว่าจิตมึงกับกูสื่อถึงกัน กูขอโทษกูกดผิดกูจะกดโต๊ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าตาที่แล้วอ่ะที่พี่หายไปคือพี่ดูกล้องนิรภัยอยู่พี่เห็นพฤติกรรมแล้ว
ขอบคุณพี่นัทที่ให้ยืมร่างนะ
ไม่เป็นไรครับผม
ใครโป๊ะเราไม่ได้โป๊ะเลยเราไม่ได้โป๊ะเราแค่โดนลุมโหวตเฉย
อ้าวคิงก็เป็นนี่โทษทีคิง
จริง
อ่ะเห็นไหมไม่มีใครรู้เห็นไหม
รู้
โหวตผิดกัน
ไม่รู้กูจะกดมึงทำไมกูกดมึงอ่ะเพราะว่ากูรู้เลยมึงชอบยิงคนเงียบๆแต่กูฆ่านกพิราบได้ด้วยเจ๋งป่ะฟุก หาคนไว้ใจได้ซะหน่อยเป็นไรอ่ะเราเป็นไรอ่ะฮะเราเป็นไรอ่ะ
หนูบอกพี่หนูก็โดนพี่เป่าหัวกลางโต๊ะดิ
ไม่จริงหรอก
พี่แบงค์พี่แบงค์ถ้าหนูตายอ่ะเล็งพี่นัทไว้นะถ้าหนูตายเล็งพี่นัทไว้นะ
โต๊ะโต๊ะ
เดินตามหนูแจเลยนะ
โต๊ะมานี่เร็วโต๊ะ
พี่แบงค์จำไว้นะ
มานี่เร็วโต๊ะ
ออฟเฟอร์จำไว้นะถ้าถ้าพี่ตายนะพี่
เป็นไอแดงสามผมคงไม่เป็นไอแดงสามตาติดหรอก
ได้
อันนี้ทำไงอ่ะ
พี่ตายพี่นัทฆ่านะ
เป็น แน่
อันนี้หมุนให้โดน
แดงมัน
เส้นเหรอ
นักสู้
พี่มีคนตายหนึ่งแล้วอ่ะ
ไปกดเลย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 
ขอจูนขึ้นสักครู่
ได้แล้ว
เกมไว
อะไรมีอะไร
แต่ใครไม่อยู่กับเราเมื่อกี้
แต่ว่ามันกดปุ่มนะไม่ได้กดศพ
ก็นั่นแหละก็ตอนแรกมันนั่นแหละใครไม่อยู่กับพวกกูแต่พวกกูสติ๊กกันอยู่
เมื่อกี้มี
ผม
มีพี่นัทมีโต๊ดมีแชมป์มีวาฟเฟิลแล้วก็มีพี่ใช่อยู่ตรงข้างหน้ายาน แล้วเฟิลก็บอกว่าหนึ่งศพหนึ่งศพ
ผมอยู่บน
นั่นแหละใครไม่อยู่อีกสองคน
คิงกับฟิลไงหนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่งศพก็เลยมากด
เอาไอ้คนที่ไม่อยู่อ่ะเอาคนที่ไม่อยู่กับเราไปหนึ่งคนก่อนไป
แหมมึงรีบไปเลยนะแชมป์
เอาก็กูอยู่กับพวกเขา
มึงอยู่กับพวกเขาก็ไม่ได้แปลว่ามึงไม่เป็นป่ะเพราะกูไม่ได้เป็นไง
ก็กูวิ่งมาเจอแล้วมันมีคนพูดว่าเจอมีศพมีศพมีศพเนี่ยกูวิ่งมาก่อนแล้วเขาก็พูดพูดว่ามีศพอ่ะมึงจะโหวตมึงโหวตกูมามึงโหวตกูมากูไม่ไร
เออมึงมาบอกให้โหวตหนึ่งคนทั้งที่แบบ
อ่ะมึงมึงมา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 เหี้ย
อ่ะ พี่โหวตแล้วพี่โหวตคิงก่อน
อย่างเงี้ยทุกคนตาหน้านะถ้าเราตายนะพี่นัทฆ่านะ
เดี๋ยวพี่มีอะไรจะบอกโต๊ดมาหาพี่ให้เจอนะแต่ตอนนี้พี่โหวตคิงก่อนเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันห้าหกคนเมื่อกี้มันปู๊บได้แล้ว
ทุกคนต้องช่วยเรานะ
อ้าวเท่ากันอีก
คุกเลยดิ
ต้องไปคุยกันในคุก
โถ่เอ้ย
ไม่ใช่กูกูไม่ได้ทะเลาะกับมันในฟิลโนน
เฮ้ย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 มึงถึงขั้นปิดไฟฆ่ากูเลยเหรอวะ ไอ้เฮียเอ้ยกูว่าแล้ว ไอ้ฟุกไอ้สัตว์
ไอ้เด็กเฮีย เจอศพพี่นัทที่ไหน
ไม่มีใครเจอหรอกแคนาเดียนไง
มึงแหละ
แคนาเดียน
เพราะก่อนอันเนี้ยมึงไม่อยู่เพราะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไม่อยู่กับพวกเขา
พี่นัทเป็นแคนาเดียนนะ
ตายซะมึง
เจอศพที่ไหนก่อน บอกมาเพราะผมอยู่ที่ซ่อมไฟ
มันไม่ได้เจอใครนั้นแหละมันเป็นแคนาเดียน
แกก็ไปอยู่ประกาศจ้ะ
เนี่ยแล้วไอ้คิงก็เป็นจริงด้วยเห็นป่ะ
พี่ฟุกแล้วผมเลือกแล้ว
โหวตตามสัญชาตญาณกูเร็ว
แต่ก่อนหน้านี้นะไอ้คิงนะมึงมึงนะมึงนะ
อะไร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 
อีกคนว่าคิงเอาไอ้ฟุกว่ะไอ้ฟุกแตก
ยิงตัวเองอ่ะ
ใช่ไง
ไอ้คิงโหวตคิงเร็ว อีสัตว์
พี่นัทเซนดี้
กูเป็นแคนาเดียนไงฟุกการที่มึงฆ่ากูอ่ะมึงก็ต้องตามกูมาด้วยเว้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกว่ะ
เสร็จเนี่ย
โหวตเลย
ว่า
ทำไมอ่ะแล้วจะทำไม
โหวตคิงแล้ว
อยากชนะไหมล่ะ
ก็โหวตไอ้คิงถ้างั้นอ่ะ
ไม่ต้องเถียงกัน จบแล้วโอเคทุกคนทำดีมาก
กูมือลั่น
เออ
ฮัลโหลแคนาเดียน
ตาท้าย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  ตาท้ายครับตาท้ายครับ
ต้องการเหรอฮะต้องการจะยิงกูอีกเหรอ โอ้ย เบื่อจริง อีสัตว์หมุนยากเหลือเกิน เฮ้ย คุณอย่าทำผม
คือวิ่งมาทำ quest
จริงเปล่า quest อะไรอ่ะ
เสาสัญญาณทีวีอยู่เนี่ย
จะฆ่าพี่เปล่ามานี่ดิฟิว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  ฟิวฟิว
จะฆ่าฟิวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ นี่คือ ไว้ใจได้ปะเนี่ย
ได้ดิคุณอะไว้ใจได้ปะเหอะน่ากลัวชิบหายเลย
พี่เป็นร่างทรงแต่ถ้ามีศพแกไปกดให้พี่นะเดี๋ยวพี่โดนฆ่า
ฟิวเป็นนักชันสูตร
อยากจะซ่อมฝะอ่ะ สวัสดี ทุกคนสวัสดีครับ อ้า คนเฮี้ย เชี่ยปุ๊บมันเฮี้ยจริงๆ
เกลียด
คือมันแค้นจัดจัดอ่ะ
ใครวะโต๊ด
ผมบอกเลยว่าผมมีหลักฐานคนเนี้ยพี่นัทไงผมเป็นสารเตี้ยทุกคน เชื่อผมว่าพี่นัทเป็น
คนเฮี้ย
มึงมึงเป่ามั่วไอ้ฟูมึงเป่ามั่วเปล่า
เนี่ย
ไม่มั่ว
แล้วการการเล่นแบบเนี้ยทำให้ทีมเราจะแพ้เอา
กินเขาหรือเป็นสารเตี้ย
ผมเป็นสารเตี้ยจริง
ๆเป็ดแม่งยิ้มเลยเฮีย
โฟก
ยืน
โฟก ฟังกูนะมึงฆ่าแฟนกูมึงไปเลย
โอ้โห
โอ้โหแล้วอ่ะ
ดูคำพูดของฟิล
แล้วอ่ะแล้วอ่ะ
ช่องยังไม่ได้ทำงานเลยเลย
แล้วประเด็นคือเนี่ยเป็ดแม่งยิ้มเลย
พี่ไม่ได้เป็นหรอ
มึงเนี่ยนะ
ผมเห็นพี่ยืนตรงไอ้ตรงที่มันเป็นแก้กับดักอ่ะ
มึงเห็นอะไรกูอยู่กับ
พี่แก้ยืน
กูอยู่กับฟิลตลอดเลยกูคุยกันแล้วแล้วมึงทำอย่างเงี้ยเป็ดแม่งเล่นง่ายแล้วไอ้เหี้ยมึงกับมันส่วนตัวแล้ว มึงทำ
ไม่ได้ส่วนตัวจริงๆผม
มึงทำให้เกมแพ้ๆมึงไม่มีหลักฐานอะไรเลยฟุก
จริง
ฆาตกรเล่นง่ายแล้วเนี่ย
พี่อาร์ตฆ่าฟิว
อ้าวตายแล้วเหรอ เห็นไหมล่ะพังเลย
มาล้างจานโดนฆ่า
พังทั้งระบบเลยว่ะแพ้เพราะไอ้ฟุกอ่ะมัน
พี่คิงเนียนจังวะ
เฮ้ย
จบเลยเป็นไงล่ะมึง
ไอสัตว์เอ้ย
เอ้านกพิราบ
ไอ้
นกพิราบ
พี่แบงค์คนชั่ว
จบเรียบร้อยครับ ตอนนี้พังพังทั้งระบบเพราะไอ้ฟุกไป
เย้
เป็นเรื่องส่วนตัวนะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ อันนี้ผม
ปัญหาส่วนตัวก็ไปเคลียร์
จริงจริงจริงส่วนมึงไม่มีหลักฐานเลยเลยกูอยู่กับฟิลตลอดเลยอยู่ดีเดินมายิงกู
ไปเคลียร์กันเองเถอะ
จริงจริง
มาถึงเดินผ่านมันสั้น
โอ้แต่เมื่อกี้ประทับใจมากเลย มึงฆ่าแฟนกูแค่นั่งยิ้มเลย
มึงฆ่าแฟนกูไปเลย
นั่งยิ้มไหมเหรอ
ไปครับ คลิปนี้ก็จบลงไปด้วยอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ วันนี้พวกเราลาไปก่อนขอบคุณมากครับ ไปส่วนตัวกันให้หมดแล้วแล้วคราวหน้ากลับมาล้างกระดานใหม่ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ
บาย
บ๊ายบาย
จ้ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วอ่ะ
ดูคำพูดของฟิล
แล้วอ่ะ
นั่งยิ้มเลยโอ้โห